สวัสดีครับผม ร้าน BR Skirt นะครับผม วันนี้เราพามาชม Nissan Almera นะครับ คันนี้ สองพันยี่สิบ นะครับผมมาใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับ คันนี้ทรง XT นะครับ ตอนนี้งานจะแนบเนียนนะครับ ไม่มีขอบยางนะครับผม ดูเนียนตาไปเลยครับ ชิ้นข้างสอดเข้าใต้ประตูนะครับ สายคลีนๆนะครับ ตัวนี้เลย งานเนียนๆนะครับ คันนี้ด้านท้ายมาแบบท่อคู่นะครับผมท่อสแตนเลสนะครับสองท่อซ้ายขวานะครับ ตัวงานดูนะครับ ไม่มีขอบยางเลยนะครับ เนียนตามากๆนะครับ เข้ารูปนะครับตัวนี้ ครับโอเคครับ ชุดนี้ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับผมราคาไม่แพงนะครับ เราทำสีให้จบๆพร้อมติดตั้งฟรีนะครับผม ร้าน BR Skirt นะครับ อยู่โซนมหาชัยพระรามสองนะครับ สนใจทักเพจทัก Facebook ได้เลยครับ หรือ search Google BR Skirt นะครับได้เลยนะครับ วันนี้เราก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ